สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี BigChorn รถบ้านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ห้านะฮะ ก็เดี๋ยวนี้ผมจะขับรถไปส่งพี่ดิดุยนะครับ ที่ที่สระบุรีนะฮะ พี่ดุยเดี๋ยวอยู่โคราชนะครับ แต่ตอนแรกนัดกันไว้ว่าจะขับมาเอ่อพี่ดุยจะนั่งรถมาที่นบกสนั่งบกสมาที่หมอชิดนะครับ แล้วก็ผมจะไปส่งที่หมอชิด นะ แต่ว่า เนื่องจากเป็นวันอาทิตย์เนี่ย คนก็ขับเออนั่งรถมาจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพเนี่ยเยอะนะครับ แล้วก็เลยมันจะดึกนะ ผมก็เลยก็เลยคุยพี่ดุยนะครับเพื่อเดี๋ยวไปเจอที่สระบุรีตอนสามทุ่มนี่ตอนนี้ออกมาแล้ว ตอนนี้ประมาณทุ่มเศษแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเจอกันแล้วส่งมาตรงนั้นนะครับนี่ผมก็คิดค่าส่งนะพี่ดุยมาจับมาแล้วผมก็ล้อหมุนเลย นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปรับชมคลิป ส่งพี่ดุยกันนะครับ สวัสดีคืนนี้นะ ก็เหลืออีกสิบนาทีนะครับถึงนะฮะต้องบอกว่า เส้นทางที่มาเนี่ยเขาปิดเส้นทาง ข้างฝั่งนี้ด้วยนะขาที่เราจะวิ่งออกไปสระบุรีนะครับ เพื่อให้รถระบายได้กลับบ้านอยู่นะครับ เป็นระยะเลยนะครับ ก็ค่อนข้างช้า แล้วก็ขากลับเนี่ยผมเห็นอนาคตแล้ว คืนนี้ต้องมีตีหนึ่งตีสองแน่ๆ นะฮะเอาไม่เป็นไรครับ ก็ เอ่อเอ่อเอ่อก็เพื่อลูกค้านะครับนะ มันอย่างก็เป็นหน้าที่เราด้วยนะ <laughs> โอเคครับสระบุรีเรียบร้อยนะฮะตอนนี้ก็ นัดเจอกันที่บกสนะครับ ครับเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ดุยๆกันด้วยนะ ส่งมอบกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมก็มาส่งถึงที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาสัมภาษณ์น้องไทยนะครับ ซึ่งเอ่อเป็นตัวแทนของคุณแม่นะฮะก็สุดท้ายแล้วน้องไทยก็เป็นคนขับเองนะน้องไทยเดี๋ยวพี่เอ่อถามนิดนึง ได้ลองขับขี่เบื้องต้นแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับน้องไทย
ก็ขับดีครับ นิ่ม ปกติเลยคือชอบอะครับ
นะ ก็ตามราคา
ครับ
แล้วก็เรื่องราคาเหมาะสมไหม
เหมาะสมครับ เหมาะสม
นะก็อาจจะเสียค่าส่งนิดนึง
ครับ
นะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องไปถึง ในเมืองให้รถติดเนาะไม่งั้นก็คงจะดึกแต่วันนี้
ใช่ ครับ
นะครับ ก็ก็วันนี้นะครับพี่ชอนรถบ้านต้องขอตัวลาไปนะครับ ผมและน้องไทยนะ ก็ขอให้รถคันนี้เนี่ยค้ำคูณนะ ขับรถไปไหนมาไหนก็เดินทางปลอดภัย
ครับ ครับ
ขอให้ไปของเรื่องของทองน้องไทยของทองกันเยอะเลยนะครับวันนี้อย่าลืมนะ หกหกสี่
ครับผม
สามหางวันนี้ต้องสามตัวตรงโอเคครับวันนี้ผมและน้องไทยลาไปเลยครับสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe ด้านล่างครับพี่ชอนรถบ้าน